สำรวจท่าทีผู้นำโลกยื่นมือหวังคลี่คลายความตึงเครียดไทยกัมพูชาโดนัลด์ทรัมป์เตรียมต่อสายหารือผู้นำสองประเทศและยังมีอีกหลายประเด็นในทันโลกกับ ThaiPBS คืนนี้ค่ะ
เซเลนสกี้แสดงความพร้อมจัดการเลือกตั้งยูเครนในภาวะสงคราม หลังผู้นำสหรัฐตั้งคำถามถึงประชาธิปไตย ฟังเสียงวัยรุ่นออสเตรเลียห่วงปัญหาสุขภาพจิต หลังรัฐบาลประกาศห้ามใช้สื่อสังคมออนไลน์ในกลุ่มผู้มีอายุต่ำกว่า 16 ปี อาเซียน Vibes กับสุขสดชื่น พาสำรวจ Gig Economy โลกของเศรษฐกิจนอกระบบในอาเซียน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่วงเวลาของทันโลกกับ ThaiPBS ดิฉันพิมพิมลปัญญานะดำเนินรายการแทนคุณพงษ์ทัศน์สุขพงศ์นะคะ การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาวันนี้ถือว่ารุนแรงมากที่สุดนับตั้งแต่เปิดฉากขึ้นมาตั้งแต่เช้าวันจันทร์ เนื่องจากว่าบ้านเรือนประชาชนโรงเรียนได้รับผลกระทบหนักท่ามกลางการจับตามองอย่างใกล้ชิดจากหลายประเทศค่ะ ในคลิปวิดีโอนั้นจะเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งบนท้องฟ้าเหนือเมืองสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยนะคะ รวมทั้งมีเสียงระเบิดเป็นระยะระยะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการทางทหารของกองทัพกัมพูชา และวันนี้กองทัพไทยก็ยังยิงตอบโต้กับกองทัพกัมพูชาตลอดทั้งวัน นับเป็นการปะทะที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่การเผชิญหน้าเปิดฉากขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา กัมพูชาใช้โดรนพลีชีพและยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 เข้ามาเมื่อช่วงเที่ยง หวังทำลายกำลังพลและพบกระสุนตกในเขตชุมชน ส่งผลให้ประชาชนพลัดถิ่นมีมากขึ้น
ដែល ជនភៀសសឹក កើតឡើង ចាប់តាំងពី ថ្ងៃទី
พลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาอ้างว่ากองทัพไทยใช้อาวุธยิงเข้าใส่พื้นที่ชุมชน
7 ខែធ្នូ ឆ្នាំ 2025 រហូត គិត ត្រឹម នៅ ថ្ងៃទី 9 ខែធ្នូ
และสถานศึกษาโดยไม่เลือกเป้าหมายพร้อมทั้งระบุว่าไทยยิงถล่มพื้นที่ปราสาทตาควาย
វេលា ម៉ោង 17:30 នាទី ដែល ជម្លៀ សមក កាន់ ទីទួលសុវត្ថិភាព និងផ្ទះ សាច់ញាតិ
โบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์อยู่ค่ะ
ចំនួន 5 ខេត្ត សរុបមានចំនួន20000
ท่ามกลางความขัดแย้งของทั้งสองประเทศบทบาทของมาเลเซียและสหรัฐในฐานะสักขีพยานการลงนามถ้อยแถลงร่วมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อเดือนตุลาคมก็กำลังถูกจับตามองด้วยนะคะวันนี้อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าได้หารือเกี่ยวกับความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชากับทางนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็มาเลเซียให้การสนับสนุนการเจรจาสันติภาพในภูมิภาค แม้ว่าการหารือทางโทรศัพท์ในครั้งนี้จะยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ก็ตามนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เริ่มมีความเคลื่อนไหวประเด็นนี้ ระหว่างการปราศัยที่รัฐเพนซิลเวเนียค่ะ ยืนยันถึงการเตรียมต่อสายพูดคุยกับผู้นำสองประเทศอีกครั้งภายในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
Tomorrow I have to make a phone call, and I think they'll get us. Who else could say, I'm going to make a phone call and stop a war of two very powerful countries, Thailand and Cambodia? They're going at it again. But I'll do it. So we're making peace through strength. That's what we're doing.
ด้านนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ระบุว่าไทยพร้อมรับฟังสารจากผู้นำสหรัฐแต่ยังไม่พร้อมจะเข้าสู่การเจรจา
หากมีการคุยกันเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องรับฟังก่อนนะครับว่าทางท่านประธานาธิบดีสหรัฐต้องการจะส่งข้อความอะไรส่ง message อะไรนะครับท่านอาจจะเพียงต้องการส่ง message ถึงความหวังดีต่อสองประเทศเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับหาก ผมก็อยากจะให้ไลน์ของการที่ท่านนายกรัฐมนตรีตอบผู้นำมาเลเซียเมื่อวาน ว่า หากมีการ เสนอให้มีการพูดถึงการเจรจาคำตอบคงเป็นคำตอบเดียวกันกับที่เราให้ฝ่ายมาเลเซียคือฝ่ายไทยยังไม่พร้อมครับ
ขณะเดียวกันโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็คาดหวังให้ไทยและกัมพูชาใช้ความยับยั้งชั่งใจเดินหน้าเข้าหากัน
作为朋友和近邻，中方真诚希望
และหลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น
柬泰双方保持克制，
โดยจีนพร้อมแสดงบทบาทอย่างสร้างสรรค์ตามแนวทางของตนเองเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดต่อไปนะคะ
相向而行，防止局势再度升级。中方将继。
โฆษกสหภาพยุโรประบุว่าการปะทะด้วยอาวุธระหว่างไทยและกัมพูชาครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับความเป็นปรปักษ์อย่างน่ากังวลพร้อมกับยืนยันความพร้อมในการสนับสนุนความพยายามเพื่อลดความตึงเครียดรวมถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมโดยเฉพาะการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ส่วนกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์ก็แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ย้ำว่าการใช้ความอดทนอดกลั้นและการแก้ไขความแตกต่างผ่านการเจรจาและการทูตเป็นสิ่งสำคัญต่อความสัมพันธ์ระยะยาวของทั้งไทยและกัมพูชารวมถึงต่อเสถียรภาพโดยรวมของอาเซียน สหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเยอรมนีออสเตรเลียต่างก็ส่งสารแสดงความกังวลและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจเช่นกันค่ะ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์สนะคะระบุว่ากัมพูชาพร้อมเปิดการเจรจาทวิภาคีกับประเทศไทยในทันทีและเตือนว่าถ้าไม่มีการเจรจาในระดับทวิภาคีกับไทยทั้งสองประเทศจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบแพ้ทั้งสองฝ่าย
Let's say 1 hour from now, both sides agree to be on the table and then start the communication route and a truth table. Then this would be a very good idea. They always ask for the bilateral. Then now is a good time for bilateral to talk. And then the both sides extend the hand and we start talking again, even not shaking hand, but we can chanting through the Buddhism way. And then both sides will accept no blame game, no losing face. So people will work together on this base and a fair level playing field. We both understand that,
สัวยาราที่ปรึกษาอาวุโสของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาระบุว่า
and our leader already also announced that this is a lose-lose game.
ประตูของฝ่ายกัมพูชายังคงเปิด
So in order to have a win-win,
อยู่เสมอ
we both nations.
และผู้นำกัมพูชาพร้อมเป็นฝ่ายแสดงความรับผิดชอบด้วยการเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อลดระดับความตึงเครียดพร้อมตั้งคำถามว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้แสดงความรับผิดชอบจากฝั่งไทย ขณะเดียวกันยังกล่าวถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีไทยระบุว่าเขาเป็นผู้ปฏิเสธและถอนตัวจากปฏิญญาร่วมรวมถึงกลไกความร่วมมืออื่นๆที่มีอยู่แล้ว และย้ำว่าปัญหาทุ่นระเบิดไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการทำสงครามเพราะเป็นปัญหาด้านมนุษยธรรมที่ทุกรัฐภาคีมีหน้าที่ต้องร่วมกันเก็บกู้เพื่อทำให้พื้นที่กลับมาปลอดภัยค่ะ ท่าทีของสหรัฐกับจีนในความขัดแย้งครั้งนี้กำลังถูกจับตามองอีกครั้งนะคะเนื่องจากความเคลื่อนไหวของสองประเทศนั้นอาจจะมีผลต่อทิศทางของความขัดแย้งด้วยทันโลกกับ ThaiPBS ได้มีโอกาสพูดคุยกับสมรังสีแกนนำฝ่ายค้านกัมพูชาและผู้ก่อตั้งรัฐบาลกัมพูชาอิสระเกี่ยวกับท่าทีสหรัฐและจีนต่อกัมพูชาค่ะ
So I think the U.S. understands very well that Hun Sen plays a double game. He sides with China, and now he is very afraid that the United States will take measures against his regime associated with organized crime. On the 14th of October this year, a tribunal in New York has sentenced Chen Zhi, the leader of the organized crime in Cambodia, to 40 years in prison, and has decided to freeze the assets of this gang amounting to 15 billion US dollars. So Hun Sen knows that the crackdown will intensify. So he Wants to fool the United States that now he wants to be friend with the United States, but all his deeds, all his behavior shows that actually he is working against the United States. China will realize, has also realized that the Hun Sen regime has no future. Hun Sen regime is very isolated. Isolated because Hun Sen has associated himself with scammers, which this is a crime. Nobody can support a regime associated with scammers engaged in criminal activities, in kidnapping, in forcing people to work, in cheating people.
ส่วนสาเหตุหลักของการปะทะกันทางทหารระลอกใหม่ของไทยนั้น มองว่าอาจจะมาจากการปราบปรามขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติอย่างจริงจังค่ะ
I think the main cause is the fact that Thailand starts to seriously crack down on the organized crime operating in Cambodia. This made Mr. Hun Sen very angry against Thailand because the regime of Mr. Hun Sen heavily relies on the organized crime supporting him financially. From his regime being in danger without financial support from the organized crime. So he would use any pretext to create tension with any countries just to divert attention. Yes, it was already in a bad shape before the tension with Thailand. But with this tension, the situation has worsened because Cambodia's economy relies heavily on the trade, on investment, on economic relation, tourism, any kind of relation, which is very important for Cambodia's economy. And with this tension with Thailand, this has stopped. The border has been closed, And there are many big business in Cambodia which relies on relation with Thailand. So the closure of the border with Thailand created a very heavy prejudice on Cambodia's economy. But the Cambodia's economy is badly managed by the Hun Sen regime. They are incompetent, they are corrupt, they rely on cronyism.
โดยที่กัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตไทยซึ่งเป็นการ
ทีนี้เรื่องของความปลอดภัยของคนไทยในกัมพูชาประมาณ 600 ถึงประมาณ
ละเมิด
1,200 คนนะคะ
ไทยจึง
ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ขอให้พิจารณาเดินทางออกจากกัมพูชา
ได้ ชี้แจง
และขอให้ชาวไทยที่ไม่มีเหตุจำเป็น งดเว้นเดินทางไปกัมพูชาจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
จะได้รับคำชี้แจง
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าชายชาวไทย 4 คน ถูกทำร้ายร่างกายในสถานบันเทิงในบริเวณย่านมกโพแดบูจังหวัดชอลาใต้ของเกาหลีใต้นะคะ หลังจากที่เปิดเผยสัญชาติกับกลุ่มชายชาวกัมพูชาประมาณ 15-20 คน รายงานระบุว่ากลุ่มชาวกัมพูชาเข้ามาสอบถามชายไทยทั้ง 4 คนว่ามาจากไหน ก่อนจะลงมือทำร้ายและหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ 2 คน ถูกขวดเบียร์ทำร้ายที่ศีรษะนะคะ ผู้เสียหายทั้ง 4 คนนั้นถือวีซ่าทำงานในฐานะแรงงานทักษะเฉพาะทางในอุตสาหกรรมที่เกาหลีใต้กำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลได้โพสต์แจ้งเตือนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ขอให้คนไทยหลีกเลี่ยง และเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีชุมชนกัมพูชาจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนค่ะ มาตรการระงับการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ในกลุ่มผู้ที่อายุต่ำกว่า 16 ปีของออสเตรเลียนั้นกำลังจะมีผลบังคับใช้วันพรุ่งนี้นะคะ หวังที่จะปกป้องเยาวชนจากเนื้อหาและพฤติกรรมอันตราย แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งมาตรการนี้ก็กำลังสร้างความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเยาวชนที่อยู่ในชายขอบของสังคมค่ะ
มาตรการแบนสื่อสังคมออนไลน์ของออสเตรเลียสำหรับผู้ใช้งานอายุต่ำกว่า 16 ปี จะเริ่มบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ วัยรุ่นต่างกังวลว่าการตัดขาดจากพื้นที่ปลอดภัยจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี แม้รัฐบาลจะมีเป้าหมายปกป้องสุขภาพจิตวัยรุ่นก็ตาม
I'm going to sneeze.
สำหรับแอนนี่หวังวัย 14 ปี และไอริสโทสันวัย 15 ปี นี่คือความจริงที่พวกเขากำลังเผชิญ
It's going to be worse for like queer people and like people with like niche interests, I guess, because like that's the only way they can find their community. And some people also use it to like vent their feelings and like talk to people to like get help or something. So I feel like it would be fine for some people, but for some people it would like worsen their mental health because you're sending the like isolated alone people back like They are not gonna, they might not figure out how to get the help they need because sometimes a Google search isn't enough. And like you're cutting off the people from like others who can potentially help them and like get sources to get help.
บัญชีของวัยรุ่นอายุต่ำกว่า 16 ปีกว่า 1 ล้านบัญชีจะถูกปิดใช้งานในวันที่ 10 ธันวาคม รัฐบาลออสเตรเลียระบุว่าเหตุผลสำคัญของการระงับการใช้งานเพื่อพัฒนาสุขภาพจิตของวัยรุ่น เนื่องจากการวิจัยชี้ว่าการใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นอันตรายต่อวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลเท็จ การกลั่นแกล้ง หรือแม้กระทั่งการโชว์รูปลักษณ์ร่างกาย ขณะเดียวกันประสบการณ์ที่วัยรุ่นอายุ 16 ปีอย่างเรนออสบอร์นซึ่งใช้สรรพนาม they และ them ได้เผชิญ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ผู้ เชี่ยวชาญนำเสนอ
It was my community and my lifeline.
นั้นเป็นช่องโหว่ใน แผนการของ
Social media was the place that I went to when I needed people to talk to.
รัฐบาลออสเตรเลีย เนื่องจากการสั่งห้ามดังกล่าวหมายถึงการตัดขาดการสนับสนุนวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มชายขอบในสังคม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้อพยพหรือกลุ่มเพศหลากหลาย
I did. I faced a lot of backlash pretty heavily. I got bullied pretty badly, which is terrible and disgusting, but it was what I was experiencing at that time. Slurs being yelled at me, things being thrown at me. I was followed home at points, and it was hard. It was hard trying to navigate finding myself, but also finding a safe space to be myself. School didn't help at all.
นอกจากนี้ออสบอร์นยังระบุว่าสื่อสังคมออนไลน์ยังเป็นเหมือนกับที่พึ่งพิงและที่หลีกหนีจากกลุ่มต่อต้านเพศหลากหลายในชีวิตจริง
Knowledge test before the age of 16, and they can do all of these things
เขาจินตนาการไม่ออก เลยว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร
with the trust that they are responsible enough to handle it and advocate for themselves.
หากไม่สามารถเข้า สู่แพลตฟอร์มเหล่านี้ได้ และยังกังวลถึงผลกระทบจากการระงับการใช้งานจะส่งผลกับคนรุ่นใหม่ในกลุ่มเพศหลากหลาย
They are mixed in their view and opinion. I think there's definitely can be some benefits of restricting or reducing their reliance on social media.
นิโคลา พาวฟี่ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการทางคลินิกของ Headspace กล่าว ว่า แม้ว่าการจำกัดหรือลดการพึ่งพาสื่อสังคมออนไลน์จะมีประโยชน์ แต่ก็จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการแสดงให้คนหนุ่มสาวเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริงด้วย ช่วงเวลาที่สั่งห้ามใช้สื่อสังคมออนไลน์เกิดขึ้น 5 วัน ก่อนที่โรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกของออสเตรเลียจะปิดเทอมฤดูร้อนนาน 6 สัปดาห์ ซึ่งเป็นอีกสาเหตุสำคัญที่วัยรุ่นกังวลเรื่องความโดดเดี่ยว
Start of the school year, maybe because that's when people are actually like out and about at school, they can talk to each
แอนนี่หวังเชื่อว่า การสั่งห้ามดังกล่าวควรเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นภาค เรียน เนื่องจากเป็นเวลาที่วัยรุ่นจะได้เจอ
It was just kind of an unfortunate.
เพื่อนทุกวัน และการบ้านก็จะช่วยดึงความสนใจไม่ให้รู้สึกโดดเดี่ยวมากนัก
ท่ามกลางความยืดเยื้อกว่า 3 ปีของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในยูเครนก็กำลังถูกจับตามองเมื่อผู้นำยูเครนส่งสัญญาณพร้อมจัดการเลือกตั้งเร็วๆนี้หลังจากผู้นำสหรัฐได้ตั้งคำถามถึงกลไกประชาธิปไตยของยูเครนค่ะ วลาดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนแสดงความพร้อมในการพิจารณาจัดการเลือกตั้งในภาวะสงครามภายในเวลา 3 เดือนหากรัฐสภายูเครนและพันธมิตรต่างชาติเห็นชอบหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐตั้งคำถามถึงการรักษาอำนาจทางการเมือง
Відповідну реакцію Сполучених Штатів
นอกจากนี้ผู้นำยูเครนยังร้องขอให้สหรัฐและชาติในยุโรปช่วยสร้างหลัก
<clears throat> і Сполучені Штати реакцію російської
ประกันความ
І я думаю, що після цього ми побачимо, де ми приблизно знаходимось,
มั่นคงสำหรับการเลือก ตั้ง และภายใน 60-90 วัน
так, і
ยูเครนจะพร้อม สำหรับการเลือก
потім я все одно впевнений, що у нас є дискусії також з нашими європейськими партнерами про пункти, які я вам сказав,
ตั้ง ความเคลื่อนไหวของผู้นำ ยูเครนในครั้งนี้เกิดขึ้นหลัง จากผู้นำสหรัฐให้สัมภาษณ์
і ми очікуємо дискусії з
Politico สื่ออเมริกัน ว่ายูเครนนั้น ไม่มีการเลือกตั้งมายาวนานจนอาจไม่ใช่ประชาธิปไตยอีกต่อไปแล้ว
президентом Сполучених Штатів Америки. По
วาระการดำรงตำแหน่งของเซเลนสกี้นั้นครบ 5 ปีในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วแต่รัฐธรรมนูญยูเครนห้ามจัดการเลือกตั้งในภาวะสงครามแม้กระทั่งสมาชิกพรรคฝ่ายค้านก็ย้ำมาตลอดว่าทั้งเหตุผลด้านความมั่นคงและการเมืองไม่เอื้อต่อการจัดการเลือกตั้งในช่วงสงครามเนื่องจากการจัดการเลือกตั้งในช่วงเวลานี้จะสร้างความเสียหายและเอื้อประโยชน์ให้ศัตรู ผู้นำยูเครนระบุว่า 2 ประเด็นหลักที่ต้องแก้ให้ได้ก็คือด้านโลจิสติกและการทหารค่ะผู้พลัดถิ่นหลายล้านคนและประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ยึดครองจะลงคะแนนได้อย่างไร ขณะที่ด้านกฎหมายจะจัดให้มีการเลือกตั้งได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายได้อย่างไรภายใต้กฎอัยการศึก เซเลนสกี้ให้ความเห็นระหว่างเดินทางกลับยูเครนหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทางการทูตในยุโรปซึ่งเกิดขึ้นในวันที่สหรัฐเพิ่มแรงกดดันให้ยูเครนยอมรับข้อตกลงสันติภาพ ผู้นำยูเครนให้คำมั่นในการทำทุกอย่างเพื่อจัดการประชุมระดับสูงกับสหรัฐภายใน 2 สัปดาห์เกี่ยวกับข้อตกลงสันติภาพและระบุว่ายูเครนพร้อมสำหรับการหยุดยิงโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานหากรัสเซียยอมตกลง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ซึ่งเป็นลูกชายของผู้นำสหรัฐได้กล่าวในที่ประชุมของกรุงโดฮาของกาตาร์ว่าเซเลนสกี้กำลังทำให้สงครามยืดเยื้อเพราะกลัวสูญเสียอำนาจ และยังบอกเป็นนัยยะว่าผู้นำสหรัฐอาจเดินออกจากยูเครนหากสงครามไม่ยุติเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้สหรัฐส่งสัญญาณให้ยูเครนควรยอมสละภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของประเทศเพื่อให้เกิดสันติภาพซึ่งเป็นข้อเสนอที่ไม่เป็นที่ยอมรับในกลุ่มชาวยูเครนและขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณว่ารัสเซียพร้อมตกลงแม้เป็นข้อตกลงที่ดูเหมือนจะเป็นประโยชน์ต่อรัสเซียก็ตามค่ะ Gig Economy หรือว่าระบบเศรษฐกิจของงานอิสระและงานนอกระบบที่เติบโตเร็วไปทั่วโลก ในภูมิภาคอาเซียนก็กำลังก้าวมาเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ Gig Economy คึกคักที่สุดนะคะ คุณสุขสดชื่น สุขสมจิตจะพาไปสำรวจผ่านมิติของ Gig Work ในภูมิภาคอาเซียน ติดตามในอาเซียน Vibes กับสุขสดชื่น พาคุณไปมองอาเซียนในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นค่ะ
เสียงแตรใจกลางสี่แยก จังหวะประจำยามเช้า กลิ่นควันรถที่อบอวลทั่วท้องถนน หรือ BTS ที่แน่นไปนิด แต่ก็เป็นภาพที่คุ้นเคยของชาวกรุงเทพ คือชีวิต 9 โมงเช้าของคนเมืองที่ตื่นมาก็ต้องรีบบึ่งไปออฟฟิศให้ทันเวลา ที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการต่อสู้รายวันกับความวุ่นวาย ทั้งก่อนเข้างานและหลังเลิกงาน แต่หลายคนในวันนี้ไม่จำเป็นต้องเผชิญกับการติดอยู่หน้าโต๊ะทำงาน 8 ชั่วโมง อย่างที่เราคุ้นเคยกันอีกต่อไป เพราะในวันนี้เรามีทางเลือกใหม่ครับ อาเซียน Vibes กับสุขสดชื่นในวันนี้เลยอยากจะชวนทุกท่านมาสำรวจโลกของการทำงานอีกหนึ่งรูปแบบที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือ Gig Economy ครับ หลังยุคของชีวิตที่ติดออฟฟิศทุกวันนี้ก็มีอีกหลายชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยความอิสระ เรียบง่าย แต่ก็มีความสำคัญมาก ๆ เลยทีเดียว Gig Economy ก็คือเศรษฐกิจของการทำงานอิสระ งานที่มีความยืดหยุ่นเลือกรับงานได้เอง ไม่มีสัญญาจ้างระยะยาว หรือพูดง่ายๆ ก็คืองานฟรีแลนซ์ งานรับจ้าง งานที่ทำเสร็จเป็นงานงานไปนี่แหละครับ ถ้าถามว่างานลักษณะนี้มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ก็อาจจะตอบยากนิดหนึ่ง เพราะถ้าพูดถึงงานรับจ้าง ก็อยู่เคียงคู่สังคมมนุษย์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วไหมครับ แต่คำว่า Gig Economy ที่ไว้เรียกโลกของงานแบบนี้ในทุกวันนี้ เริ่มถูกใช้แพร่หลายหลังจากวิกฤตการเงินปี 2009 ครับ ที่ส่งผลให้คนจำนวนมากออกจากงาน และหันมาทำงานอิสระเพื่อหารายได้เสริม จนคำว่า Gig Worker ที่ใช้เรียกคนกลุ่มนี้ก็กลายเป็นคำที่เราคุ้นหูมากขึ้นเรื่อยๆ รายงานแนวโน้มประชาคมสังคมและวัฒนธรรมที่จัดโดยอาเซียนในปีนี้ ระบุว่าการจ้างงานนอกระบบเป็นสัดส่วนสำคัญของตลาดแรงงานในภูมิภาคอาเซียน ในบางประเทศสมาชิกมีสัดส่วนสูงถึง 80%ของการจ้างงานทั้งหมดในประเทศ ส่วนในไทยตลาด Delivery กับเรียกรถออนไลน์ปีที่แล้วโตทะลุ 132,000 ล้านบาทแล้วครับ หมายความว่า Gig Economy ไม่ได้พูดถึงแค่ทางเลือกงานเสริมอีกต่อไป แต่พูดถึงทั้งทางเลือกและทางรอดที่เป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจจริงของประเทศ และภูมิภาคของเราไปแล้ว เพราะเสน่ห์สำคัญของมันคือความยืดหยุ่นครับ ที่ทำให้ทั้งคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่ารู้สึกว่าได้ทำงานที่เป็นตัวเองจริง ๆ ไม่ต้องฝืนอยู่ในออฟฟิศแบบเดิมอีกต่อไป แต่ทุกอย่างย่อมมีสองด้านครับ ข้อเสียก็ชัดเจนไม่แพ้กัน เพราะรายได้ไม่แน่นอน ไม่มีสวัสดิการพื้นฐาน และต้องดูแลตัวเองทุกอย่าง รวมถึงความเครียดที่มองไม่เห็น ซึ่งทำให้งานที่ทำอิสระก็จริง แต่ก็เสี่ยงเหมือนกัน และอีกเรื่องหนึ่งคือรายได้ของงานในลักษณะนี้หลากหลายมากๆครับ บางคนตั้งใจทำงานทั้งวันก็อาจจะได้เพียงระดับหนึ่ง ในขณะที่บางคนรับงานแบบเป็นชิ้น อย่างงานครีเอทีฟหรืองานออนไลน์ ก็อาจจะได้มากกว่า แต่รายได้ก็อาจเข้ามาเป็นช่วงๆเช่นกัน เพราะหลายส่วนล้วนขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ทั้งนั้นเลยครับ แล้วถึงอย่างนี้อาเซียนกลายเป็นดินแดนแห่ง Gig Economy ได้ยังไงกัน รายงานอาเซียนปี 2025 ตอบชัดเจนเลยครับ มี 4 เหตุผลใหญ่ ๆ ด้วยกัน 1. คือประชากรหนุ่มสาวมหาศาล อายุเฉลี่ยของอาเซียนแค่ 30 ปีเท่านั้น และคนรุ่นใหม่หลายคนก็ไม่อยากผูกมัดกับงาน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นตลอดไป 2. อัตราจ้างงานนอกระบบสูงมากอยู่แล้ว อย่างกัมพูชาและอินโดนีเซียสูงเกิน 80%ของแรงงานทั้งประเทศ พื้นฐานของสังคมเราจึงเคยชินกับงานรับจ้างมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ 3. การแพร่หลายของสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตที่เติบโตเร็วระดับโลก เพราะแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็เริ่มทำงานได้ทันที และโดยเฉพาะบริการเรียกรถและส่งของที่มีเฉพาะในอาเซียนอย่าง Grab ก็มีคนขับ 5 ล้านคน และผู้ใช้รายเดือน 38 ล้านคนทั่ว 8 ประเทศอาเซียน และ 4. ผลกระทบจากโควิด -19 ที่ยังหลอกหลอนอยู่ หลังหลายบริษัทเลิกจ้างหรือลดคน ผู้คนเลยต้องหาทางรอดเอง ซึ่งแพลตฟอร์มพวกนี้ก็ตอบโจทย์เป๊ะๆเลยครับ
วิ่งวินตลอดยันจะ60แล้วปีหน้าก็60แล้วก็ยังขับให้รถบริษัทแบบรับจ้างขับให้เขาต่อ เขาจ้างมาโทรมาเราก็ไป ไม่โทรเราก็วิ่งวินต่อวิ่งไปเรื่อยๆจนว่าเขาจะโทรมาก็5 โมงเย็นก็กลับบ้าน
สอนให้รู้ว่า Gig Economy ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นทางรอด และตาข่ายนิรภัยที่จำเป็นในชีวิต ในยามที่ตลาดงานประจำมีหลักประกันไม่เพียงพอ หมายความว่า Gig Work ก็คือวิถีชีวิตของคนอาเซียนไปแล้ว แล้วคุณล่ะครับ พร้อมจะ gig ไปด้วยกันไหม แล้วพบกันใหม่กับอาเซียน Vibes กับสุขสดชื่นในสัปดาห์หน้าครับ
ช่วงนี้ติดตามประเด็นอื่นใน World Up ทันโลกวันนี้ค่ะ
กำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นรบกวนการฝึกบินของกองทัพเรือจีน หลังเกิดเหตุเครื่องบินรบทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันใกล้หมู่เกาะโอกินาวาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ญี่ปุ่นระบุว่าข้อกล่าวหาของจีนไร้มูลความจริง ขณะที่จีนโต้กลับว่าเครื่องบินญี่ปุ่นเป็นฝ่ายบินเข้าใกล้เรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงจนเป็นอันตราย สหรัฐอนุญาตให้ NVIDIA ส่งออกชิป AI รุ่น H200 ไปยังจีน โดยเก็บค่าธรรมเนียม 25% ต่อตัว ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าได้แจ้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้ว และได้รับการตอบรับเชิงบวก ผู้ประท้วงในเมืองกัวยากิล เอกวาดอร์ เดินขบวนเรียกร้องความยุติธรรมให้เด็กชาย 4 คนอายุ 11 ถึง 15 ปีที่หายตัวไปเมื่อปีที่แล้ว และถูกพบเป็นศพ ถูกเผา และถูกยิง หลังถูกทหารจับกุม ครอบครัวเหยื่อยังคงเรียกร้องความจริง ขณะที่อัยการตั้งข้อหาทหาร 17 นายเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เมลาเนีย ทรัมป์ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเดินทางเยือนฐานทัพนาวิกโยธินในควอนติโก รัฐเวอร์จิเนีย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการกุศล Toys for Tots แจกของเล่นให้กับเด็กเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส
ทั้งหมดคือทันโลกกับ ThaiPBS นะคะ ลากันไปด้วยภาพจากกรุงโรมที่เปิดฤดูกาลคริสต์มาสด้วยต้นสนสูง 20 เมตรค่ะ รวมไปถึงแสงไฟระยิบระยับตลอดเส้นทาง สร้างบรรยากาศอบอุ่นความสงบให้กับผู้คนที่ผ่านไป นี่ถือเป็นสัญญาณเริ่มต้นเทศกาลคริสต์มาสทั่วอิตาลีนะคะสำหรับคืนนี้ดิฉันพิมพิมลปัญญานะและทีมงาน สวัสดีค่ะ